บทที่หนึ่งไม่คบคนพาล คนพาลหมายถึงคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีมักก่อปัญหาหรือมีนิสัยที่ไม่เหมาะสม เช่นก้าวร้าวเอาแต่ใจตัวเองหรือชอบสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น การคบหาสมาคมกับคนพาลอาจนำไปสู่ผลเสียหลายด้าน เช่น หนึ่ง ได้รับอิทธิพลไม่ดี การอยู่ใกล้คนพาลอาจทำให้เราซึมซับพฤติกรรมที่ไม่ดีโดยไม่รู้ตัว สอง เกิดปัญหาชีวิต คนพาลมักนำความยุ่งยากหรือความเสี่ยงมาสู่ชีวิตของคนรอบข้าง สาม เสียเวลาและพลังงาน การแก้ไขปัญหาที่คนพาลสร้างขึ้นอาจทำให้เราเสียเวลาและพลังงานโดยไม่จำเป็น สี่ เสียชื่อเสียง การคบกับคนพาลอาจทำให้คนอื่นมองเราในแง่ลบไปด้วย ดังนั้นการเลือกคบกับคนที่มีพฤติกรรมดีและคิดบวกจะช่วยให้ชีวิตมีความสุขและก้าวหน้ามากกว่า ลักษณะของคนพาล ลักษณะของคนพาล คนที่ไม่ดี มักมีพฤติกรรมและนิสัยที่ไม่น่าพึงพอใจ ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อตนเองและผู้อื่น โดยทั่วไปมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ชอบสร้างปัญหา มักก่อความวุ่นวายหรือความขัดแย้งในสังคมหรือกลุ่มคน สอง เห็นแก่ตัว คิดถึงประโยชน์ส่วนตัวเป็นหลัก ไม่สนใจความรู้สึกหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น สาม ชอบเอาเปรียบ แสวงหาผลประโยชน์จากผู้อื่นโดยไม่สนใจความถูกต้อง สี่ ขาดความรับผิดชอบ ไม่ยอมรับผลขององค์การกระทำของตนเอง มักโทษผู้อื่น ห้า ชอบนินทาและใส่ร้าย พูดถึงผู้อื่นในทางไม่ดีเพื่อทำให้ผู้อื่นเสียหาย หก ขาดความเมตตา ไม่มีความเห็นอกเห็นใจหรือช่วยเหลือผู้อื่น เจ็ด ชอบใช้อำนาจในทางที่ผิด ใช้อำนาจหรืออิทธิพลเพื่อข่มเหงหรือกดขี่ผู้อื่น แปด ขาดความซื่อสัตย์ มักโกหกหรือหลอกลวงเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ เก้า ไม่ยอมรับผิด แม้จะทำผิดก็ไม่ยอมขอโทษหรือแก้ไข สิบ ชอบทำลายความสุขของผู้อื่น มีพฤติกรรมที่ทำให้ผู้อื่นไม่สบายใจหรือทุกข์ใจ ลักษณะเหล่านี้ทำให้คนพาลมักไม่เป็นที่รักหรือยอมรับในสังคม และอาจนำมาซึ่งปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวัน วิธีการหลีกเลี่ยงคนพาล การหลีกเลี่ยงคนพาลเป็นสิ่งสำคัญเพื่อรักษาสุขภาพจิตและความสงบในชีวิตประจำวัน นี่คือบางวิธีที่อาจช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงคนพาลได้ หนึ่ง สังเกตพฤติกรรม เรียนรู้ที่จะสังเกตสัญญาณของคนพาล เช่นการพูดจาไม่ดี การใช้อำนาจในทางที่ผิด หรือการไม่เคารพผู้อื่น สอง กำหนดขอบเขต กำหนดขอบเขตที่ชัดเจนกับคนพาลและพยายามไม่ให้พวกเขาล้ำเส้นขอบเขตเหล่านั้น สาม หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า หากเป็นไปได้พยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าหรือการมีปฏิสัมพันธ์กับคนพาล สี่ ไม่ตอบโต้ การตอบโต้หรือโต้เถียงกับคนพาลอาจทำให้สถานการณ์แย่ลง พยายามสงบสติอารมณ์และไม่ตอบโต้ ห้า หาความช่วยเหลือ หากคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงคนพาลได้ด้วยตัวเอง อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ครอบครัว หรือผู้มีอำนาจ หก พัฒนาทักษะการสื่อสาร เรียนรู้ที่จะสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพและมั่นใจ เพื่อป้องกันไม่ให้คนพาลเข้ามาครอบงำคุณ เจ็ด ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพจิตและร่างกายของคุณให้แข็งแรง เพื่อให้คุณมีพลังในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ แปด ห่างไกลจากสถานการณ์เสี่ยง พยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์หรือสถานที่ที่คุณอาจพบกับคนพาล เก้า เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ อย่ากลัวที่จะปฏิเสธคำขอหรือความต้องการที่ไม่เหมาะสมจากคนพาล สิบ มองหาคนดี พยายามสร้างความสัมพันธ์กับคนดีและมีคุณภาพ เพื่อให้คุณมีเครือข่ายสนับสนุนที่แข็งแรง การหลีกเลี่ยงคนพาลไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณมีชีวิตที่สงบสุขมากขึ้น แต่ยังช่วยให้คุณมีเวลาและพลังงานในการมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ดีและสร้างสรรค์ในชีวิตของคุณ วิธีการเลิกคบคนพาล การเลิกคบคนพาลเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการดูแลสุขภาพจิตและชีวิตของเราเอง นี่คือขั้นตอนที่อาจช่วยคุณได้ หนึ่ง ตระหนักถึงปัญหา เริ่มต้นด้วยการยอมรับว่าความสัมพันธ์นี้เป็นพิษและไม่ดีต่อคุณ การตระหนักถึงปัญหาคือขั้นตอนแรกในการแก้ไข สอง กำหนดขอบเขต ตั้งขอบเขตที่ชัดเจนกับคนพาลเช่นไม่ยอมรับการพูดจาไม่ดีหรือการกระทำที่ทำร้ายจิตใจคุณ สาม ลดการติดต่อ ค่อยๆลดการติดต่อกับคนพาลลงอาจเริ่มจากการไม่ตอบข้อความหรือโทรศัพท์บ่อยๆจนถึงการไม่พบเจอตัวต่อตัว สี่ หาคนสนับสนุน พูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวที่คุณไว้ใจได้ เพื่อขอคำแนะนำและกำลังใจ ห้า ฝึกการปฏิเสธ เรียนรู้ที่จะพูด ไม่ เมื่อคุณไม่ต้องการทำอะไรบางอย่าง หรือเมื่อรู้สึกไม่สบายใจ หก โฟกัสที่ตัวเอง ใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง ทำกิจกรรมที่คุณชอบและหาความสุขจากสิ่งอื่นๆในชีวิต เจ็ด ตัดขาดถ้าจำเป็น หากการลดการติดต่อไม่ได้ผลและคนพาลยังคงสร้างปัญหาให้คุณ การตัดขาดอย่างสิ้นเชิงอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุด แปด ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ หากคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์นี้ได้ การขอความช่วยเหลือจากนักจิตวิทยาหรือที่ปรึกษาอาจเป็นทางเลือกที่ดี การเลิกคบคนพาลอาจเป็นกระบวนการที่ยากและใช้เวลา แต่ในที่สุดแล้วมันจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่สงบและมีความสุขมากขึ้น วิธีการจัดการกับคนพาลการจัดการกับคนพาลบูลลี่ เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความระมัดระวังและความเข้าใจ เพื่อไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายลง นี่คือขั้นตอนและวิธีการที่อาจช่วยคุณจัดการกับคนพาลได้ หนึ่ง ตั้งสติและควบคุมอารมณ์พยายามอย่าให้คนพาลเห็นว่าคุณรู้สึกไม่สบายใจหรือโกรธ เพราะอาจทำให้พวกเขายิ่งพาลมากขึ้นหายใจลึกๆและตั้งสติให้มั่นคง สอง ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงการตอบโต้ด้วยความรุนแรงอาจทำให้สถานการณ์แย่ลง และอาจทำให้คุณตกเป็นฝ่ายผิดได้พยายามใช้คำพูดหรือท่าทางที่สงบแต่หนักแน่น สาม ใช้คำพูดที่มั่นใจบอกคนพาลอย่างสงบแต่หนักแน่นว่า หยุดได้แล้ว หรือ ฉันไม่ชอบที่คุณทำแบบนี้ บางครั้งการแสดงความมั่นใจอาจทำให้คนพาลหยุดพฤติกรรมได้ สี่ หลีกเลี่ยงและไม่สนใจ หากเป็นไปได้พยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคนพาลการไม่สนใจหรือไม่ให้ความสำคัญอาจทำให้คนพาลเบื่อและเลิกพฤติกรรมดังกล่าว ห้า หาความช่วยเหลือจากผู้อื่นหากสถานการณ์รุนแรงหรือคุณรู้สึกไม่ปลอดภัย อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากครู ผู้ปกครองหรือเพื่อนการบอกผู้ใหญ่หรือคนที่ไว้ใจได้จะช่วยให้คุณได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสม หก บันทึกเหตุการณ์จดบันทึกวันที่เวลาและรายละเอียดขององค์การถูกพาลเพื่อใช้เป็นหลักฐานหากจำเป็นต้องรายงานหรือแจ้งความ เจ็ด พัฒนาทักษะการสื่อสารและความมั่นใจ การฝึกทักษะการสื่อสารและความมั่นใจในตัวเองจะช่วยให้คุณรับมือกับคนพาลได้ดีขึ้นเข้าร่วมกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ เช่นการพูดในที่สาธารณะหรือการฝึกป้องกันตัว แปด เข้าใจสาเหตุของพฤติกรรมพาลบางครั้งคนพาลอาจมีปัญหาส่วนตัวหรือขาดความมั่นใจ จึงแสดงพฤติกรรมดังกล่าวเพื่อปกปิดความรู้สึกของตัวเอง การเข้าใจสาเหตุอาจช่วยให้คุณรับมือได้อย่างมีสติมากขึ้น เก้า อย่าโทษตัวเองจำไว้ว่าคุณไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้คนพาลแสดงพฤติกรรมดังกล่าว การถูกพาลไม่ใช่ความผิดของคุณและคุณไม่ควรรู้สึกแย่กับตัวเอง สิบ แสวงหาการสนับสนุนทางจิตใจหากคุณรู้สึกเครียดหรือกดดันจากการถูกพาล พยายามพูดคุยกับคนที่คุณไว้ใจหรือหาความช่วยเหลือจากนักจิตวิทยา สรุปการจัดการกับคนพาลต้องใช้ความอดทนและสติ อย่าลืมว่าคุณไม่จำเป็นต้องเผชิญกับปัญหานี้เพียงลำพัง การขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นและการพัฒนาตัวเองจะช่วยให้คุณผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างแข็งแกร่งและมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นในอนาคต